นี่เราก็ได้เมล็ดเมลอนนะคะ มาแล้วเป็นเมลอนที่เนื้อตะข่ายตะข่ายแล้วเป็นตะข่ายเขียวข้างในเนื้อเขียว ซึ่งขออนุมัติรับรองใช้เม็ดจาก เอ่อมกทเรียบร้อยแล้วนะคะ มันเป็นเม็ดเมลอน เดี๋ยวเราก็ได้มาจากของบริษัทเมลอนคิงพูดก็แจ้งไว้เลยเผื่อท่านไหนที่อยากปลูกเป็น ออร์แกนิกกันนะคะ แล้วเราก็เขาไม่เคลือบนะคะ เป็นเมล็ดที่ไม่เคลือบ ชื่อเขาจะชื่อว่าหยกเทศ ลูกออกมาก็จะเป็นแบบนี้ และเนื้อเขียว ปลูกไปแล้วรอบหนึ่ง ผลตอบรับดีมาก หวานขายหมดเลย ทีนี้เราก็จะมาปลูกซ้ำ เขาก็จะแนะนำว่าได้เม็ดมาให้แช่ แช่เมล็ดในน้ำอุ่นหนึ่งชั่วโมง อันนี้ก็คือเป็นน้ำอุ่นที่เราเตรียมไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะแช่ไว้ ทีเราก็เพาะ และที่เหลือเราก็แช่ในน้ำอุ่น นี่ค่ะ ประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ จากนั้นพอผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเราก็เอาเม็ดมาเรียงอย่างนี้นะคะ เอากระดาษหนังสือพีเอ้ยกระดาษกระดาษทิชชู่รองก่อน แล้วก็เม็ดมาเรียง คือด้วยความว่าเขาปราณีตมาก มันเป็นพืชที่แบบปราณีตมาก เราก็ต้องมาเรียงให้เขา แล้วพอมันงอกเป็นตุ่มขาวๆ เราก็จะไปเพาะลงถาดเพาะนะคะ อันนี้ก็เรียงไปเรื่อยๆ จนหมด แค่นั้นเองนะคะ แล้วไว้ในที่ที่อุณหภูมิเริ่มอุ่นๆร้อนๆนะคะ ยิ่งอุณหภูมิสูงๆก็ดี เขาก็จะงอกเร็ว นี่นะคะ เราก็จะเรียงได้อย่างนี้แหละ แล้วถ้าเกิด อันนี้น้องเขากำลังจะเตรียมดินที่เพื่อที่จะเพาะเมล็ดเมลอนที่เรา เรียงเมล็ดเม็ดไว้แล้วนะคะ ในในตอนที่แล้ว ปุ๋ยที่เราจะใช้เอ่อ ปุ๋ยที่เราจะใช้เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ ดินถ้าปกติทั่วไปเขาจะใช้ดินพีชมอสเนาะที่มีขายแต่คราวนี้เราด้วยฟาร์มเราที่ได้รับรองมาตรฐานของไอฟอมตรงนี้เราใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องขออนุญาต ใช้ปัจจัยการผลิต ซึ่งตรงเนี้ยเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของตาพญานาคพ่นไฟ ซึ่งเขาก็ได้รับรองมาตรฐานของไอฟอมด้วยเหมือนกัน อันนี้คือถ้าเกิดเป็นได้รับรองในเขาเรียกอะไรสังกัดเดียวกันเนี่ยใช้ได้ ตัวนี้ผสมกับขุยมะพร้าว แล้วน้องเขาก็จะผสมกันแล้วก็ ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเอาลงกระบะเพาะ แล้วเดี๋ยวก็มาดูตอนน้องเขาเพาะกันอีกทีนะคะ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องแกรนด์ออร์แกนิคด้วยนะคะ